กระเป๋าใบเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถนำมาทำเป็นที่เก็บเข็มได้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่อ้อมก็จะมาทำที่เก็บเข็มนะคะ ซึ่งปกติเราก็จะเก็บไว้กับหลอดด้ายแบบนี้นะคะ นี่ค่ะวิธีการทำง่ายมากเลยนะคะพี่อ้อมก็จะใช้เป็นกระเป๋าที่เก็บเศษสตางค์ใบเก่าๆนะคะ ซึ่งเราวางไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะ ดังนั้นเรามาทำให้เกิดประโยชน์กันค่ะ ตัวช่วยของพี่อ้อมนะคะ ก็จะมีตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเศษผ้านะคะ เราก็มาทำการตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นี่นะคะ เพื่อที่จะยัดใส่เข้าไปด้านในกระเป๋าตัวนี้นะคะ เราก็มาตัดกันเลยค่ะ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ เราก็ตัดออกมาให้เยอะๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะยัดใส่เข้าไปในกระเป๋าใบเล็กๆตัวนี้ให้เต็มเลยนะคะ ตัวนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นเศษผ้าเก่าๆนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้ค่ะ ตัวนี้พี่อ้อมจะใช้แทนนุ่นกับสำลีนะคะ ถ้าใครมีนุ่นหรือว่าสำลีเก่าก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็นั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่แสนจะร่มรื่นเลยนะคะ ตอนนี้อากาศก็เย็นสบายดีมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็เช็คดูในกระเป๋าของเราก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีเศษเหรียญหรือว่าไม่มีสตางค์อยู่ด้านในนะคะ เราก็นำเศษผ้าที่เราตัดค่ะ ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ พี่อ้อมจะใส่เข้าไปแน่นๆเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีนุ่นหรือว่าสำลีเก่านะคะ ก็สามารถใช้แทนเศษผ้าตัวนี้ได้เลย นี่นะคะ เราก็จะใส่เข้าไปให้แน่นๆเลย ตัวนี้พี่อ้อมจะใส่เข้าไปให้หมดนี่เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการรูดซิปได้เลย ขั้นตอนรูดซิปนี้ก็จะยากนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมก็ค่อยๆบีบไล่มาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กับที่เก็บเข็มเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะดึงตัวเข็มที่ปักอยู่กับหลอดด้ายนะคะ มาเสียบเข้าไปแบบนี้เลย นี่นะคะ จะมีทั้งเข็มหมุดแล้วก็เข็มเย็บผ้านะคะ นี่ค่ะ เราก็ปักเข้าไปแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะสะดวกสบายนะคะ เมื่อเวลาเราต้องการใช้งานนะคะ ก็จะหาง่ายขึ้นนะคะ และก็ไม่เป็นอันตรายสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราเสียบเข็มไว้กับหลอดด้ายนะคะ เด็กๆ หรือว่าคนอื่นอาจจะไม่รู้นะคะ อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ นี่ค่ะ และเมื่อต้องการจะใช้งานก็หาง่ายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เก็บเข็มที่เราสามารถทำได้เองแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับที่ง่ายแสนง่าย คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ มาดูกันว่าวิดีโอหน้าพี่อ้อมจะมีไอเดียดีๆอะไรมานำเสนอนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ